พระครูจิตวิสุทธิยานคุณเจ้าอาวาสวัดชยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมเป็นประจำทุกปีในปี 2567 นี้เป็นปีที่ 16 ของการจัดงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-27 ตุลาคม 2567 ณ วัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสุภสิทธิ์ ก.เจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานทั้งนี้เพื่อหาทุนสร้างอาคารเรียนพุทธปัญญาโรงเรียนพุทธเมตตาวิทยาโรงเรียนแห่งความเท่าเทียมด้านการศึกษาเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามทำนุบำรุงสืบทอดพระพุทธศาสนาสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีในหมู่พุทธศาสนิกชนรวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีกิจกรรมหลากหลายเช่นกิจกรรมเล่าขานตำนานลานฝ้ายจากเมล็ดฝ้ายสู่ไตรจีวรกิจกรรมเล่าขานตำนานลานข้าวเทศนาธรรมคำกรอนการสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะนิทรรศการตามฮอยพระอริยสงฆ์พิธีตักบาตรพระกรรมฐานจำนวน 109 รูปขบวนแห่ผ้ามหาบุญจุลกฐินและพิธีทอดมหาบุญจุลกฐินจุลกฐินคือคำเรียกการทอดกฐินที่ต้องทำด้วยความรีบด่วนโดยอาศัยความสามัคคีของผู้ศรัทธาจำนวนมากเพื่อผลิตผ้าไตรจีวรให้สำเร็จด้วยมือภายในวันเดียวต้องเริ่มตั้งแต่เก็บฝ้ายตัดเย็บย้อมและถวายให้พระสงฆ์กรานกฐินให้เสร็จภายในเวลาเช้าวันหนึ่งจนถึงย่ำรุ่งของอีกวันหนึ่งดังนั้นโบราณถือกันว่าการทำจุลกฐินมีอานิสงส์มากยิ่งนักเพราะต้องใช้ความอุตสาหะพยายามมากกว่ากฐินแบบธรรมดาภายในระยะเวลาอันจำกัด